นิดนะครับช่วงนี้อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกเตือนชาวเรือและนักท่องเที่ยวงดออกจากฝั่งในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนะครับเนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรงครับ นี่เป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือด้วยสะพานชั่วคราวในตอนนั้นเกิดคลื่นลมแรงสูงกว่า สอง เมตรซัดเข้ามาชายฝั่งในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่อย่างรุนแรงทำให้เรือหางยาวโดยสารกว่า สองร้อย ลำต้องหยุดให้บริการเพื่อความปลอดภัย รวมทั้งเรือโดยสารระหว่างเกาะพีพีกับตัวเมืองกระบี่ต้องหยุดให้บริการทำให้นักท่องเที่ยวตกค้างอยู่ที่ท่าเรือเกาะพีพีและที่ท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวปากคลองจิลาดอำเภอเมืองกระบี่จำนวนมาก เช่นเดียวกับที่จังหวัดระนองนะครับฝนตกหนักและคลื่นลมแรงส่งผลให้เกิดฟ้าผ่าต้นไม้ขนาดใหญ่ลงมาทับบ้านใกล้วัดมัชชิมเจริญธรรมหรือว่าวัดป่าช้าบนถนนเพชรเกษมตำบลบางริ้นอำเภอเมืองระนองเสียหายแต่ไม่มีใครได้รับอันตราย อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกประกาศแจ้งเตือนเรือโดยสารเรือประมงทุกชนิดงดออกเรือในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับเนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรงคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรและอาจจะเกิดภาวะน้ำทะเลหนุนสูงหรือน้ำท่วมฉับพลันครับ และตรวจสอบพื้นที่สภาพอากาศทั่วประเทศกับคุณธนวรรณ มิลินทสูตรกันต่อครับ
สวัสดีค่ะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนะคะโดยประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนตกชุกกับมีฝนตกหนักในบางพื้นที่รวมไปถึงมีคลื่นลมแรงในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะความสูงของคลื่นนั้นอยู่ที่ สองถึงสี่ เมตรค่ะชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะเรือเล็กนั้นควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยค่ะส่วนสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะมีร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบนประกอบกับระยะนี้มีกระแสลมแรงทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดพาเอากลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะทำให้ในช่วงระหว่างวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะคะทั่วทุกภาคนั้นจะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่บริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันและก็ที่กรุงเทพปริมณฑลนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะคะส่วนที่บริเวณภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่สำหรับบริเวณภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะจะมีเพียงฝนตกหนักร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนที่บริเวณภาคกลางและก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกหนักร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะช่วงนี้อากาศเย็นลงแล้วนะคะอุณหภูมิสูงสุดนั้นลดลงมาอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมานะคะโดยที่บริเวณภาคเหนือในช่วงนี้จะมีเมฆมากกับมีฝนตกหนักทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคนะคะรวมทั้งบริเวณตอนล่างของภาคด้วยค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับยังมีฝนตกหนักนะคะทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคและก็ที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะกับยังมีฝนตกหนักด้วยที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีและก็สุพรรณบุรีค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้มีโอกาสเกิดฝนถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะคะโดยมากนั้นจะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนที่ภาคตะวันออกระยะนี้ก็มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกันนะคะโดยเฉพาะที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับยังมีฝนด้วยนะคะในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณจังหวัดระนองพังงาและก็ภูเก็ตค่ะสำหรับทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้นะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณอ่าวไทยนะคะจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไปมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนี้นะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตนี้ขึ้นไปนะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรส่วนที่บริเวณตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมานั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสาม นะคะซึ่งในหลายประเทศนั้นก็มีความเชื่อว่าเป็นวันแห่งความโชคร้ายเมื่อสำรวจดูก็พบว่ามีหนึ่งในเก้าเหตุการณ์โชคร้ายในวันศุกร์ สิบสาม ที่มีสาเหตุจากสภาพอากาศที่เลวร้ายร่วมอยู่ด้วยค่ะ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันสิบ นะคะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามีเด็กชายวัย สิบสาม ปีชาวอังกฤษถูกฟ้าผ่าเข้าอย่างจังในเวลา สิบสามนาฬิกาขณะชมการแสดงแอร์โชว์หรือว่าบินผาดแผลงที่เมืองซัฟโฟลทางตะวันตกของสหราชอาณาจักรโดยเด็กชายนั้นได้ถือร่มเป็นตัวนำไฟฟ้าไว้ในมือขณะเกิดฝนตกหนักแต่ก็โชคดีนะคะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายเพียงมีแผลไหม้เล็กน้อยที่บริเวณไหล่โดยเด็กนั้นถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวพร้อมๆกับอีกสองคนที่ถูกฟ้าผ่าหลังจากที่ถือร่มซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าไว้ในมือเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องนี้ก็คงจะทำให้เรารู้สึกผวากับการกางร่มในขณะที่เกิดฝนตกนะคะสำหรับเรื่องนี้วิศวกรจาก ที โอ ที อธิบายไว้ว่าร่มกันฝนที่เราใช้กันนั้นมีแกนกลางที่เป็นโลหะซึ่งเป็นตัวล่อฟ้าได้นะคะแต่ว่าโอกาสที่ฟ้าจะผ่าลงมาที่ร่มก็มีน้อยมากค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเราจะกางร่มในช่วงที่ฝนตกหนักซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ฟ้านั้นผ่าน้อยลงแล้วนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ฟ้ามักจะผ่าลงมาหนักในช่วงก่อนที่จะเกิดฝนนั่นเองค่ะส่วนข้อแนะนำในการเลือกซื้อร่มนะคะทางที่ดีก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ร่มกันฝนที่มีส่วนปลายทำจากโลหะแหลมค่ะและกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ